สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลง Have You Ever Seen the Rain นะครับ งานเพลงของ CCR นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ A minor นะครับ อาจจะมีคอร์ด A minor คอร์ด F คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G นะครับ เพลงนี้จะใช้เทคนิคการตีคอร์ดนะครับ แล้วก็การเล่นเมโลดี้ผสมกันนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่คอร์ด A minor นะครับ คอร์ดแรกนะครับ ปกติการตีคอร์ดในเพลงนี้นะครับ จะเล่นเหมือนกันหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น อีกครั้งนะครับ ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น คำว่าหยุดก็คือการดีดลงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆใช้บริเวณนี้นะครับ บล็อกสายให้เสียงมันหยุดนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆฝึกง่ายๆก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะ ลงขึ้นหยุด ฝึกแค่นี้ก่อน ก็คือเพื่อนๆดีดลงปกตินะครับ แต่ว่าใช้ตรงนี้รวบสายไปให้มันไม่มีเสียง ให้มันเป็นเสียงเหมือนเสียงบอร์ดนะครับ เพื่อนๆฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้ จากนั้นเพื่อนๆก็พอคล่องแล้วเอาไปผสมทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะ ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ต่อหนึ่งคอร์ดนะครับ อีกครั้งหนึ่งลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ทีนี้นะครับ เฉพาะคอร์ด A minor นะครับ จะมีเทคนิคก่อนจะดีดคอร์ดครั้งแรกนะครับ จะมีเทคนิคการสะบัด pick นะครับ อย่างนี้นะ ลงขึ้นนะครับ จะมีการดีดเร็วๆนะ ลงขึ้น แล้วก็เล่นเหมือนที่ผมให้ฝึกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเร็วๆจะเป็นอย่างนี้นะ ช้าๆก่อนโทษที ลงขึ้นลง มันจะสะบัดเร็วๆนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ถ้าเล่นไม่นับมันจะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ลองฝึกดูนะครับ แบบนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสก็ดีดปกติก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากเพิ่มเทคนิคเข้าไปก็เป็น พอเข้าใจนะครับนะ ส่วนคอร์ดต่อไปนะครับ คอร์ด F นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องสะบัด pick นะครับ ก็คือดีดปกติก็จะเป็น ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น คอร์ด F นี่คือปกตินะครับ ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น เข้าใจนะครับ ต่อไปคอร์ด C นะครับผม ต่อไปคอร์ด C ครับ เพื่อนๆก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้ ลงขึ้น ทีนี้รวมกัน3คอร์ดดูนะจาก A minor นะครับ เข้าใจนะครับต่อไปเล่นเมโลดี้นะครับเล่นแบบนี้นะ อีกครั้งนะครับ ท่อนนี้จะเป็นของคอร์ด G นะครับแต่เราต้องหยุดเล่นเมโลดี้ตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าใครเล่นกีตาร์2ตัวอีกตัวหนึ่งก็ตีคอร์ด G ปกตินะครับ มาดูที่เมโลดี้ก่อนนะสาย6ช่องที่5ครับ สาย6ช่องที่3แล้วก็สาย6สายเปล่า เวลาเพื่อนๆดีดสาย6สายเปล่านะครับให้เพื่อนๆใช้เทคนิคการหยุดเสียงนะครับก็คือพอเราดีดปุ๊บให้เอานิ้วนะครับมาแตะที่สาย6ให้เสียงมันหยุดให้สั้นนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ รวมกันจะเป็น เข้าใจนะครับต่อไปอีก3ตัว ดีดสาย6สายเปล่าอีกครั้งนึงครับ แล้วก็สาย6ช่องที่3แล้วก็สาย5นะครับช่องที่3พร้อมกับจับคอร์ด C จริงๆตรงนี้เราจะดีดโน้ตตัวนี้ โดยการดีดร่วมมาแบบนี้นะครับ พร้อมกับตีคอร์ดเลยนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูช้าๆ6ตัวก็จะเป็น อีกครั้งนะครับ ทีนี้พอเพื่อนๆดีดสาย5นะครับช่องที่3เสร็จใช่ไหมครับให้เพื่อนๆดีดคอร์ดต่อไปเลยนะครับก็คือดีดปกติเลยก็จะเป็น ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น เดี๋ยวผมเล่นให้ต่อเนื่องนะครับจากเมโลดี้มานะ ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น อีกครั้งนะครับ ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น พอเข้าใจนะครับทีนี้เดี๋ยวผมเล่นมาจากคอร์ด A minor นะ ตั้งแต่เริ่มนะครับเอาช้าๆก่อนนะ พอเห็นภาพนะครับเดี๋ยวลองเล่นความเร็วดูนะ นึกภาพออกนะครับเห็นภาพนะ ต่อไปเป็นเมโลดี้ชุดสุดท้ายนะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ สาย 5 ช่องที่ 3 ครับ สาย 5 ช่องที่ 2 2 ตัวนี้จะติดกันนะครับ แล้วก็สาย 5 สายเปล่า อีกครั้งหนึ่ง รวมกันนะ เข้าใจนะครับ ต่อไป ดีดสาย 6 ช่องที่ 3 นะครับ ดีด 2 ครั้งโดยเว้นจังหวะด้วยนะ แบบนี้นะ แล้วก็มาจบที่สาย 5 ช่องที่ 3 พร้อมกับจับคอร์ด C นะครับ รวมกันทั้งหมดนะ พอเพื่อนๆดีดสาย 5 ช่องที่ 3 พร้อมกับจับคอร์ด C ตรงนี้เพื่อนๆก็ตีคอร์ดต่อไปเลยครับ ในเพลงก็คือตีคอร์ดเหมือนตอน intro เลยครับ ก็จะเป็น ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยน ลงขึ้นหยุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันหมดเลยนะ ทีนี้ผมจะทวนมาตั้งแต่ต้นนะครับ ช้าๆนะ พอเพื่อนๆคล่องแล้วก็ลองเร่งความเร็วดูนะครับผม จริงๆมันไม่ต้องหยุดนะครับ ก็คือตีคอร์ดต่อไปเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับผม ก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน จะได้ความแม่นยำในการดีด แล้วก็การเล่นเมโลดี้พร้อมกันนะครับ โอเค ฝึกให้สนุกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ